ขอให้เราทั้งหลาย ได้พร้อมกัน รักษาการปฏิบัติธรรมนี้ ให้เป็นไปด้วยดี เป็นการปฏิบัติธรรมจริงๆ เพื่อเทิดพระเกียรติ อย่าให้บกพร่อง โดยอาศัย ความที่ทุกท่าน หรือว่าเราทุกทั้งหมด จะต้องมีขันติความอดทนต่างๆอยู่เป็นหลักสำคัญ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้า จึงได้ทรงยกขันติขึ้นตรัสไว้ ในพระโอวาทปาติโมกข์ เป็นประการแรก ว่าขันติปรมังตโปสีติขา ขันติ คือความ อดทนอดกลั้นทนทาน เป็นตบะคือธรรมเครื่องแผดเผากิเลสเป็นอย่างยิ่ง และยังตรัสรู้ว่า ขันติบลังวยตีนัง ขันติเป็นกำลังของนักพรตทั้งหลาย เพราะฉะนั้น ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้เห็นใจ ว่าคณะผู้จัดงานคราวนี้ ได้ตั้งใจปฏิบัติงาน จัดโครงการ เพื่อถวายสัปปายะแก่ทุกท่านทุกคนอย่างดีที่สุด แต่ว่าเนื่องในบุคคลมาก ความบกพร่องก็อาจจะมีบ้าง หมู่บกพร่องแล้วขอให้แจ้งให้ทราบจะช่วยกันแก้ไข และขอให้ต่างมีความอดทนเป็นพื้นกำลังใจของตัวอยู่ อดทนต่อ ความบกพร่องที่อาจจะมี และอดทนที่จะปฏิบัติธรรม ให้ดีที่สุด เท่าที่สามารถจะกระทำได้ ไม่ประพฤติสิ่งอันใดทางกายทางวาจา ที่ผิดวินัย ไม่ดีไม่งามต่างๆขอให้ตั้งใจ เรียกว่ารักษาบริสุทธิศีลทั้งสี่ ให้เต็มที่ สำหรับ ฝ่ายพระเราเณรเรา และทั้งฝ่ายคฤหัสถ์นั้นก็เช่นเดียวกัน ก็ให้ตั้งใจที่จะ ประพฤติปฏิบัติอยู่ในปาริสุทธิศีลทั้งสี่ให้เต็มที่ และการที่จะปฏิบัติในศีลให้ดีได้ ก็ต้องอาศัย การชำระจิตของตนให้ผ่องใส ด้วยสมาธิ คือให้ปฏิบัติทางกรรมฐาน ประกอบด้วยธุดงควัตรเท่าที่สามารถจะทำได้ รักษาจิตใจให้สงบ ให้เรียบร้อยดีงามให้ตั้งมั่น อยู่ในกุศลธรรมทั้งหลาย อบรมวิปัสสนาปัญญา ให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริง ด้วยอำนาจของสมาธิจิตนี้ ในสัจจะของ สังขาร คือสิ่งผสมปรุงแต่งทั้งหลายโดยไตรลักษณ์ ตามหลักที่ท่านอาจารย์ ได้สอนกันมา และเมื่อเราได้ตั้งใจปฏิบัติรักษาจิตใจกันให้ดีงามอย่างนี้แล้ว ก็เชื่อว่า สิ่งบกพร่องทั้งหลายในภายนอก ความลำบากทั้งหลายในภายนอก ย่อมไม่สามารถจะทำให้การปฏิบัติธรรมนั้นเสียไปได้ เพราะจะมีจิตใจที่มั่นคง เพราะฉะนั้น ขอให้เราพากันอุทิศ ชีวิตในช่วงนี้ ตั้งใจปฏิบัติธรรมกันให้เต็มที่ อย่าให้บกพร่อง และโดยที่วันนี้ มีกำหนดให้มาพูดเรื่องคุณธรรมสี่ประการ อันคุณธรรมสี่ประการนั้น ก็หมายถึงว่า พระบรมราโชวาทสี่ประการ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทาน ในพระราชดำรัส ในพระราชพิธีบวงสรวง สมเด็จพระบุรพมหากษัตราธิราชเจ้าณท้องสนามหลวง เมื่อวันจันทร์ที่ห้าเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จะขอเชิญมาจำเพาะพระราชดำรัส ที่เกี่ยวกับคุณธรรมสี่ประการ ดังต่อไปนี้ คุณธรรมที่ทุกคน ควรจะศึกษา และน้อมนำมาปฏิบัติ มีอยู่สี่ประการ ประการแรก คือการรักษาความสัตย์ ความจริงใจต่อตัวเอง ที่จะประพฤติปฏิบัติแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นธรรม ประการที่สอง คือการรู้จักข่มใจตนเอง ฝึกใจตนเอง ให้ประพฤติปฏิบัติ อยู่ในความสัตย์ความดีนั่น ประการที่สาม คือความอดทน อดกลั้น และอดออม ที่จะไม่ประพฤติล่วงความสัตย์สุจริต ไม่ว่าจะด้วยเหตุประการใด ประการที่สี่ คือการรู้จักละวางความชั่ว ความทุจริต รู้จักสละประโยชน์ส่วนน้อยของตน เพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ของบ้านเมือง คุณธรรมสี่ประการนี้ ถ้าแต่ละคนพยายามปลูกฝัง และบำรุงให้เจริญงอกงามขึ้นโดยทั่วกันแล้วจะช่วยให้ประเทศชาติ บังเกิดความสุข ความร่มเย็น และมีโอกาสที่จะปรับปรุงพัฒนา ให้มั่นคง ก้าวหน้าต่อไปได้ดังประสงค์ ข้อความ ตอนโองการ ตอนคุณธรรมสี่ประการ ที่อ่าน จาก พระราชดำรัสดังกล่าวนี้ จะเห็นได้ว่า เป็นคุณธรรมที่ ทุกคนพึงประพฤติปฏิบัติจริงๆและก็ จะช่วยให้ ประเทศชาติบังเกิดความสุขความร่มเย็น มีโอกาสที่จะปรับปรุงพัฒนาให้มั่นคงก้าวหน้าต่อไปได้ดังประสงค์ ตามพระราชดำรัส และ คุณธรรมที่ ตรัส ไว้ในพระราชดำรัสนี้ ก็ตรัสไว้เป็นกลางๆพึงปฏิบัติได้ ทั้ง ฝ่ายพระทั้งฝ่ายคฤหัสถ์ ก็ใคร่ที่จะขอ แสดงเพิ่มเติมในที่นี้ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรง เป็นผู้นำในการปฏิบัติธรรม ทรงสนพระราชฤทัย ศึกษา แสวงหาความรู้ในธรรม ตั้งแต่ขั้นต้น จนถึงขั้นสูง และทรงปฏิบัติพระองค์อยู่เสมอ ในธรรมะ ที่ทรงศึกษา ตามพระพุทธศาสนา และคุณธรรมทั้งสี่ประการนี้ ทุกท่านที่ได้ศึกษามา ก็ย่อมจะทราบว่า เป็น หลักธรรมที่มีอยู่ ในหนังสือนวโกวาท หมวดคิหิปฏิบัติ ที่เรียกว่าฆราวาสธรรม ธรรมสำหรับฆราวาสคือผู้ครองเรือน ที่ เมื่อมีธรรมะทั้งสี่ประการอยู่แล้ว ก็จะครองเรือน คือครอบครัวของตัวเอง ให้มีความสุข สามีภรรยาจะอยู่ด้วยกันเป็นสุข จะมีบุตรธิดา บุตรธิดาก็อยู่ด้วยกันเป็นสุข จะมีญาติมิตร ทั้งสองฝ่ายมาอยู่ด้วยกัน ก็อยู่ด้วยกันเป็นสุข และ แม้ ในครอบครัวที่อยู่ใกล้เคียงกัน ก็จะมีความสุขอยู่ร่วมกัน เมื่อต่างมีคุณธรรมทั้งสี่อยู่นี้อยู่ด้วยกันแล้ว ก็ย่อมจะมีความสุขความเจริญด้วยกัน เพราะฉะนั้น ธรรมะนั้นจึงเป็นสิ่งที่ใช้ได้ปฏิบัติได้ ทั้งฝ่ายพระทั้งฝ่ายคฤหัสถ์ และโดยเฉพาะคุณธรรมทั้งสี่ประการ ที่ได้ กล่าวมานี้ ทั้งทางคณะสงฆ์ และทางรัฐบาล ก็ได้มีการประกาศ ให้มีการสั่งสอน และมีการปฏิบัติกันทั่วพระราชอาณาจักร เพราะฉะนั้น เนื่องโดยเวลามีน้อย จึงใคร่ที่จะแสดงแต่เพียงหัวข้อ ย่อๆข้อหนึ่งก็คือสัจจะ ที่แปลว่า ความสัตย์ความจริง ตามพระบรมราโชวาทนี้ ให้รักษาความสัตย์ ความจริงใจต่อตัวเอง ที่จะประพฤติปฏิบัติแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นธรรม ในข้อนี้ เป็นหน้าที่ที่ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย จะตั้ง จะพึงตั้งสัจจะ ต่อตัวเอง คือตั้งสัจจาธิษฐาน อธิษฐานนั่นคือตั้ง สัจจะก็คือสัจจะ สัจจาธิษฐาน ก็คือตั้งสัจจะต่อตัวเอง ว่าเราจะประพฤติแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นธรรม นี่เป็นข้อสำคัญประการแรก ขอให้เราทุกคน มีความตั้งใจจริงต่อตัวเองดังนี้ คือให้ตัวเองมีความตั้งใจจริง ว่าเราจะประพฤติแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นธรรม นี่ขอให้เราตั้งสัจจาธิษฐานประจำตัวของเราไว้ดังนี้เป็นประการแรก ดังที่เราทั้งหลายมาที่ในที่นี้ ก็ขอให้ทั้งฝ่ายพระทั้งฝ่ายคฤหัสถ์ ตั้งสัจจาธิษฐาน คือตั้งสัจจะคือความจริงใจต่อตัวเองว่า เราจะประพฤติธรรมให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ที่สุด นี่เป็นหลักใหญ่ และ ความประพฤติธรรม นั่นเองคือว่า เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นธรรม อันใดที่เป็นประโยชน์และเป็นธรรมการทำอันนั้นแหละเรียกว่าประพฤติธรรม ประพฤติธรรมคือประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นธรรมนั่นเอง ขอให้เราตั้งใจ ว่าเราจะประพฤติปฏิบัติ ธรรม ประพฤติธรรม คือประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นธรรม จึงมาถึงประการที่สอง จะประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นธรรมได้ ก็ต้องรู้จักข่มใจตัวเองอันเรียกว่าธรรมะ ธรรมะเป็นภาษาบาลีเป็นธรรมะข้อที่สอง คือความข่มใจ ฝึกใจตัวเอง ให้ประพฤติธรรม คือให้ประพฤติอยู่ในความ สัตย์จริง ที่ได้ตั้งไว้นั้น ที่เป็นประโยชน์และเป็นธรรมนั้น เพราะว่า เมื่อมาอยู่ดังนี้แล้ว ทุกคนก็จะรู้สึกว่า ไอ้โน่นก็บกพร่อง ไอ้นี่ก็บกพร่อง ไอ้นั่นก็บกพร่อง หรือว่า ผู้นั้นกลุ่มนั้นถูกใจผู้นั้นกลุ่มนั้นไม่ถูกใจ ลำบากไปบ้าง หนาวไปบ้าง ร้อนไปบ้าง ดังนี้เป็นต้น ใจเองจึงไม่สบาย บางทีก็เกิดโกรธขึ้นมาบ้าง เกิดโลภขึ้นมาบ้าง เกิดหลงขึ้นมาบ้าง ดิ้นรนไปต่างๆในทางที่ผิดบ้าง เพราะฉะนั้น เมื่อมีภาวะของจิตใจดังนี้ ก็ต้องข่มใจตัวเองลงไป ไม่ให้อาการของใจที่ผิดนั้น เป็นอันตรายต่อ สัจจาธิษฐานของตัวเอง ว่าจะปฏิบัติธรรม เราต้องรักษาการปฏิบัติธรรมนี้ไว้เป็นข้อ สำคัญที่สุด ข่มใจให้ปฏิบัติธรรมให้ได้มากที่สุด สลัดสิ่งที่ ไม่ถูกใจไม่พอใจต่างๆนั้นออกไปเสีย ไม่ถือออกมาเป็นอารมณ์ และจึงมาถึงประการที่สามคือต้องอดทนขันติอดทน หรือทิฏฐิความอดทน อดทนอดกลั้นอดออม จะต้องมีความอดทน ต่อ ความลำบาก อดทนต่อความตรากตรำอดทนต่อความเจ็บใจไม่ถูกใจไม่สบายใจ และเมื่ออดทนได้แล้ว ก็จะข่มใจได้ รักษาความ ตัดในใจของตัวเองได้ ขันติจึงเป็นสำคัญที่สุด ดังที่ได้แสดงไปแล้วในเบื้องต้น และจึงมาถึงประการที่สี่ คือจาคะ จาคะนั้น ในพระราชดำรัส ตรัส ทรงพระราชทานพระราชาธิบายไว้ ว่าคือการรู้จักละวางความชั่วความทุจริต และรู้จักประโยชน์ส่วนน้อยของตน เพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ของบ้านเมือง เป็นพระบรมราโชวาท ที่ทรงแสดงพระราชทานสำหรับบุคคลทั่วไปพึงปฏิบัติเพื่อบ้านเมือง ในที่นี้ ก็ใคร่ที่จะ ได้ขอแสดงจาคะ คือการ สละนี้ไว้ ดังต่อไปนี้ จาคะประการที่หนึ่ง ก็คือการสละวัตถุ เป็นการเผื่อแผ่เฉลี่ยเจือจาน ดังจะเพ่งเห็นได้ว่า ทุกทุกท่านที่มาในที่นี้ ต่างได้รับจาคะคือการสละ ของท่านผู้มีศรัทธาทั้งหลาย ด้วยอาหารสัปปายะเป็นต้น ดังท่านที่มาสละใส่บาตรถวาย ท่านที่มาตั้งโรงครัว เป็นโรงครัวใหญ่ถึงสองโรงครัว สำหรับที่จะเลี้ยง พระเณร และประชาชน อาศัยการสละดังนี้ เราทั้งหลายที่มาอยู่ในที่นี้ จึงได้มีความผาสุกตามที่พึงเป็นไปได้ ด้วยอาหาร และแม้ว่า อาหารที่ ได้รับนั้น อาจจะ ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างถูกลิ้นบ้างไม่ถูกลิ้นบ้าง ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้หักใจเสีย ว่าเป็นเรื่องของลิ้น ถ้าหากว่า เราฉันอาหารในการพิจารณา บทปฏิสังขโย ว่าอาหารระบิณฑบาต ฉันอาหารเข้าไป ก็ไม่ใช่ว่า เพื่อเล่น ไม่ใช่เพื่อโมเมา ไม่ใช่ว่าเพื่อเปล่งปลั่งประเทืองผิว ไม่ใช่ว่าเพื่อให้งดงาม ดังนี้เป็นต้นแล้ว ก็จะทำให้ ระงับ รสตัณหา คือตัณหาในรสได้ และก็จะฉันได้ ตามที่เราจะพึงมีได้ โดยทำตัวให้เป็นผู้เลี้ยงง่าย เพราะว่า ทุกอย่างที่เราได้นั้น ได้การได้จากการสละของผู้มีศรัทธาทั้งหลาย นี่คือจาคะ เราก็ต้องมีจาคะคือการสละ สละความชอบใจไม่ชอบใจ และก็อนุโมทนาสาธุการแก่ผู้บริจาค จาคะอีกประการหนึ่ง ก็คือสละสิ่งที่เป็นภัยเป็นเวรด้วยศีล โดยการที่มาปฏิบัติรักษาศีลสมาทานศีล สำหรับภิกษุสมณเณร ก็ให้ ดำรงมั่นอยู่ในจาตุปาสุทธิศีลคารวะกนุวัตตาม จาคะประการต่อไป ก็คือการสละ อารมณ์และกิเลส ที่ก่อให้เกิดนิวรณ์ขึ้นในใจ อันทำจิตไม่ให้เป็นสมาธิ ให้ฟุ้งซ่าน ทุกคนเมื่อมีจาคะสละอารมณ์ได้ ดังนี้ก็จะได้สมาธิ และต่อไปอีกก็คือจาคะ สละกิเลส สละความยินดีความยินร้าย สละตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก สละกิเลสกองโลภกองกองโกรธกองหลงที่บังเกิดขึ้น สละที่ไหน ก็คือว่าสละที่ใจ กิเลสอันใดบังเกิดขึ้นในใจบัดนี้ ก็สละกิเลสอันนั้น โดยมีสติมีปัญญา ที่รู้เท่ารู้ทัน และก็จะระงับเสีย โดยสามารถโดยอำนาจของสติและปัญญานั้นก็เป็นการปฏิบัติทางปัญญา เพราะฉะนั้นจาคะในข้อนี้ จึงคลุมได้ทั้งส่วนทาน ทั้งส่วนศีล ทั้งส่วนสมาธิส่วนปัญญา การปฏิบัติธรรมทานทำศีลทำสมาธิทำปัญญา ต้องอาศัยจาคะคือการสละทั้งนั้น เพราะฉะนั้น จึงเป็นธรรมะที่เราทั้งหลาย ควรรับมาปฏิบัติ และเมื่อรับมาปฏิบัติในจาคะข้อนี้ได้อีกข้อหนึ่งรวมเป็นสี่ข้อแล้ว คือข้อหนึ่ง สัจจะ ความตั้งใจจริงให้แก่ตัวเองว่าเราจะปฏิบัติธรรม ข้อสองธรรมะข่มใจ จากอารมณ์และกิเลสต่างๆที่จะทำให้ปฏิบัติผิด เสียให้ได้ รักษาการปฏิบัติธรรมให้ได้ ข้อสามมีขันติ ความอดทน ต่อความลำบากกรากรำ ความไม่ถูกใจต่างๆให้ได้ และข้อสี่ให้มีจาคะคือการสละให้ได้ สละภัยเวรให้ได้ด้วยศีล สละอารมณ์และกิเลสให้ได้ด้วยสมาธิ สละกิเลสสละกิเลสที่บังเกิดขึ้นในใจ ข้อใดๆก็ตามให้ได้ด้วยปัญญา เราก็จะชื่อว่า ได้พร้อมกันมาปฏิบัติธรรม ได้ทั้งทานได้ทั้งศีลได้ทั้งสมาธิได้ทั้งปัญญา และแม้ธรรมะในข้ออื่น เพราะฉะนั้น คุณธรรมสี่ประการที่แสดงมานี้ จึงเป็นพระบรมราโชวาท ที่สำคัญ ที่เราทั้งหลายทั้งฝ่ายพระและทั้งฝ่ายคฤหัสถ์ จะพึงปฏิบัติทั่วกัน และทุกเวลา เพราะฉะนั้น บัดนี้ก็ถึงเวลา ที่กำหนดไว้แล้ว ก็ขออัญเชิญ พระบรมราโชวาท ตอนที่พระราชทานพร มาอ่าน แก่ท่านทั้งหลาย และข้อที่จะอ่านต่อไปนี้ก็ขอให้ท่านหลายได้ทราบว่า เป็นพระราชพร ที่พระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลพิภพ จงอภิบาลรักษาท่านทั้งหลาย ให้มีความสุขสวัสดี แคล้วคลาดจากภัยอันตรายและสิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย บันดาลให้มีกำลังกาย กำลังใจ และกำลังปัญญา อันเข้มแข็งสมบูรณ์ สามารถที่จะประกอบกิจ การงานน้อยใหญ่ในหน้าที่ ให้บรรลุประโยชน์ และความเจริญก้าวหน้า ตามที่มุ่งหมายได้ทุกประการ ขออำนวยพร